กราบสวัสดีแฟนๆบลีชทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นคลิปวิดีโอในการชวนเพื่อนๆมาพูดคุยหลังดูจบอนิเมะบลีชสงครามเลือดพันปีใน part ที่ 3 นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันในส่วนของตอนที่ 33 เนาะซึ่งเป็นตอนใหม่ล่าสุดที่เพิ่งจบไปได้หมาดๆนี้เลยนะโดยส่วนตัวนะครับผมยกให้ตอนที่ 33 นี้เนี่ยเป็นหนึ่งในตอนที่ดีที่สุดของซีรีส์สงครามเลือดพันปีเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้มีการเพิ่มฉากการต่อสู้ระหว่างอาบาไลเรนจิกับอิชิดะอูริวนะครับเพิ่มมาแบบเยอะเลยครึ่งตอนเลยนะครับแล้วก็ฉากการต่อสู้เนี่ยมันไม่ได้เป็นฉากเพิ่มเข้ามาแบบไร้สาระที่สู้กันแบบวนลูปสู้กันแบบงองแงงไม่ใช่เลยนะตอนนี้เนี่ยสู้กันแบบเต็มที่เลยโชว์ของเป็นโชว์นะโชว์กันแบบเต็มที่เลยสิ่งที่เพื่อนๆอยากเห็นในซีรีส์สงครามเลือดพันปีตอนนี้ผมว่าเพื่อนๆได้เห็นแบบเต็มตาเลยการโชว์ของของแต่ละคนผมบอกเลยว่าทำมาถึงใจมากๆนะโดยส่วนตัวผมเนี่ยที่อ่านตัวมังงะจบมาเนี่ยผมรอฉากการต่อสู้ของอิชิดะแบบนี้มันนานมากๆนะเพราะว่าในซีรีส์สงครามเลือดพันปีเขาเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เป็นตัวหลักเลยแต่ว่าบทที่เขาโชว์เนี่ยมันช่างน้อยนิดกระจิตลิดมากในตัวมังงะนะครับตัวอนิเมะออกมาแก้ให้ผมบอกเลยว่าคุ้มค่าสมกับการรอคอยจริงๆในตัวอนิเมะสงครามเลือดพันปีในตอนนี้นะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มพูดคุยกันในแต่ละประเด็นนะครับอันนี้เหมือนเดิมขอเตือนเพื่อนๆก่อนเลยนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูอนิเมะสงครามเลือดพันปีในตอนที่33ผมแนะนำว่าให้ไปดูมาก่อนแล้วค่อยมาดูคลิปวิดีโอนี้นะครับเพราะว่าคลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหานะครับถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้ดูในส่วนของตอนที่33มาอาจจะโดน spoil ได้นะและใครที่ไม่ได้ดูตัวอนิเมะมาเนี่ยอาจจะดูคลิปวิดีโอนี้ไม่รู้เรื่องนะครับเพราะว่าคลิปนี้ไม่ได้ทำแบบ spoil เต็มที่ขนาดนั้นนะครับเป็นคลิปวิดีโอในการชวนเพื่อนๆมาแลกเปลี่ยนมุมมองพูดคุยหลังดูจบกันเฉยๆนะว่ามีประเด็นไหนที่มันน่าสนใจบ้างนะครับเอาล่ะในเมื่อเราเตือนกันไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มพูดคุยกันในส่วนของคลิปวิดีโอนี้กันดีกว่าเนาะในส่วนของตอนที่ 33 นี้เนี่ยเขาจะมีการกระจายบทบาทด้วยกันทั้งหมด 3 กลุ่มหลักๆด้วยกันนะครับก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มของ 13 หน่วยพิทักษ์แล้วก็กลุ่มของอิจิโกะกับกลุ่มของมายูรินะจริงๆไอ้กลุ่มของมายูริเนี่ยไม่ต้องไปสนใจมันก็ได้มันเป็นกลุ่มตัวโจ๊กเลยในตอนนี้ <laughs> จริงๆมายูริมันควรมารวมกลุ่มกับ 13 หน่วยพิทักษ์ด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าตัวเขาเนี่ยเนียนนะครับปล่อยให้ 13 หน่วยพิทักษ์เปิดประตูไปก่อนนะแล้วตัวเองค่อยตามมาทีหลังนะครับแต่ด้วยความโชคไม่เข้าข้างนะเคมปาจิเนี่ยมันไปเข้าห้องน้ำมาก่อนนะครับมันไปกับกลุ่มแรกไม่ทันมันเลยต้องไปอยู่กับกลุ่มของมายูรินะซึ่งงงเหมือนกันว่า 13 หน่วยพิทักษ์ตอนมันเปิดประตูมันไม่เช็คคนเหรอ <laughs> ปล่อยระดับเคมปาจิตกรถ <laughs> มันปล่อยไปได้ไงวะแล้วก็ก่อนหน้านี้บอกคิมบาจิเป็นกำลังรบสำคัญนะแต่มันดันปล่อยให้คิมบาจิตกรถ ทุเรศมากๆนะดีนะที่มาโยริมันเนียนนะเปิดประตูทีหลังนะไม่นั้นเพื่อนๆอาจจะไม่ได้เห็นบทบาทของเคนปาจิแล้วก็ได้และในส่วนของบทบาทของกลุ่มอิจิโกะนะครับอันนี้มีประเด็นนะมีคู่ต่อสู้นะครับนั่นก็คือการต่อสู้ระหว่างนัทเลอวานกับกิมจอนะเอาจริงๆมันเรียกว่าการต่อสู้ได้หรือเปล่าวะ <laughs> ไอ้นัทเลอวานเนี่ยมันเอาแต่วิ่งหนีนะครับวิ่งหนีอย่างเดียวเลยวิ่งหนีกิมจออย่างเดียวเลยนะครับแต่ว่ากิมจอเนี่ยก็ได้โชว์ความสามารถใหม่เข้ามาเหมือนกันนั่นก็คือการแปลงร่างเฉพาะส่วนนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยพวกอารันคาไม่มีใครโชว์เลยนะในการแปลงร่างเฉพาะส่วนนะครับเราเพิ่งจะไม่ได้เห็นเนี่ยตัวแรกก็คือกิมจอในภาคสงครามเลือดพันปีนะครับกิมจอเนี่ยเขาก็แปลงร่างเฉพาะส่วนแล้วก็วิ่งตามนัดเลอวานเนาะแต่ว่าบทกิมจอมันอนาถตามมังงะเลยครับนัดเลอวานมันโยนพิษมาก้อนเดียวกิมจอเอามือปัดเรียบร้อยกิมจอแพ้ <laughs> ขอร้องละอย่าให้มันตามมังงะ 100% เลย แต่เอาจริงๆก็พอเข้าใจอยู่นะครับเพราะว่าความสามารถของนัทเลอวานเนี่ยก็โกงด้วยและตัวของนัทเลอวานเนี่ยอย่าลืมว่าเขาเป็นหนึ่งในองครักษ์ของยูฮาบัตด้วยนะเขาเป็นผู้ที่ถูกยูฮาบัตรับเลือกมาให้เป็นองครักษ์แน่นอนว่าฝีมือเนี่ยไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะไอพิษของเขาเนี่ยก็รุนแรงจริงๆแต่ว่ามันน่าเสียดายอะถ้าเกิดบทกิมจอมันแค่เนี้ย <laughs> อย่างน้อยโชว์อะไรเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะอันนี้เราก็ต้องไปคาดหวังในอนาคตนะครับแต่ว่าบทบาทของเขาในตอนนี้จบลงเพียงแค่เท่านี้นะครับอิจิโกะก็โผล่มาช่วยกิมจอแล้วก็จบไปสำหรับบทบาทของกลุ่มอิจิโกะนะครับต่อมาจะเป็นในส่วนของกลุ่มหลักของตอนนี้แหละก็คือกลุ่มของ13หน่วยพิทักษ์นะครับกลุ่มของ13หน่วยพิทักษ์เนี่ยดันไปบังเอิญเจอลิเยนะแน่นอนว่าลิเยเนี่ยเขาเป็นมือ sniper อยู่แล้วนะเขาก็ได้ทำการซุ่มโจมตีใส่13หน่วยพิทักษ์นะครับคนแรกที่โดน first blood เลยก็คือ ชูเฮ <laughs> ไม่รู้ว่าโกรธแค้นอะไรเขานะตัวของเขาเนี่ยอุตส่าห์ฝึกบังไคมาสำเร็จนะครับยังไม่ทันได้ใช้โดนเก็บก่อนเพื่อนเลย <laughs> อันนี้คือตรงตามมังงะเลยนะครับแต่ว่ามีการเพิ่มเติมเข้ามาด้วยก็คือลิเยเนี่ยเขาไล่ยิงคนอื่นให้เห็นเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัวตามมังงะเป๊ะๆเนี่ยเราได้เห็นว่าตัวลิเยเขายิงใส่ชูเฮเสร็จตัดฉากมาอีกทีนึงเนี่ยก็คือเห็น13หน่วยพิทักษ์มันเหลือไม่กี่คนแหละเราไม่ได้เห็นว่าตัวลิเยมันเก็บใครไปบ้างนะแต่ว่าตัวอนิเมะเนี่ยเราได้เห็นเลยว่าลิเยเนี่ยเขายิงแบบพวกระดับรองหัวหน้าลงไปนะพวกกิกกี้พวกตัวประกอบเนี่ยโดนยิงหายไปเลยนะครับคือแบบเหมือนเอาบทมาให้ลิเยยิงทิ้งอย่างเดียวอ่ะ <laughs> ก็ไปรอคาดหวังแล้วกันว่าไอ้พวกนี้มันจะรักษาเสร็จแล้วมาช่วยสู้ในอนาคตนะครับเพราะถ้าเกิดเอาตามมังงะเป๊ะๆนะไอ้พวกที่คุณเห็นว่ามันถูกยิงทิ้งเนี่ยเพื่อนๆจะไม่ได้เห็นบทบาทการต่อสู้ของเขาแล้วยันจบเรื่องอะนะก็ต้องไปรอลุ้นกันอีกทีนึงว่าไอ้พวกที่ถูกยิงเนี่ยมันจะถูกการรักษาแล้วก็ไปช่วยสู้ในอนาคตหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดไม่มีก็จบแล้วครับฉากต่อสู้พวกนี้ไม่เห็นแล้วชูเฮที่ฝึกบังไคมาคนที่คาดหวังว่าจะได้เห็นคงไม่ได้เห็นแล้วละครับ <laughs> ก็ต้องไปรอลุ้นกันนะ แล้วก็ในส่วนของตอนที่ 33 นี้เนี่ยได้มีการเพิ่มบทการต่อสู้เข้ามานะ เราจะไปหาฉากการต่อสู้นี้จากมังงะไม่ได้นะครับ มีแค่เฉพาะตัวอนิเมะเท่านั้นก็คือฉากการต่อสู้ของอิชิดะกับเลนจินะครับ มันไม่ใช่เป็นฉากการต่อสู้ที่เพิ่มเข้ามาแบบไร้สาระที่แบบสู้กันวนลูปหรือแบบมันดูแปลกๆ อันนี้ไม่ใช่เลย อันนี้เป็นการเพิ่มเข้ามาที่แบบดูดีมากๆ เป็นการโชว์ของแบบเต็มที่เลย ใครที่อ่านตัวมังงะมาเนี่ยกะรอดูพลังของอิชิดะดูพลังของเลนจิเพิ่มเติมเนี่ยคุณหาดูไม่ได้หรอก คุณมาเจออีกทีเนี่ยคือในตัวอนิเมะตอนที่ 33 นี้นะเลนจิโชว์ skill ยับเลยโชว์ความสามารถบังไคแบบ เต็มที่มากๆ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้เห็นความสามารถของบังไคเลนจิไปแล้วก็จริงนะ แต่ต้องบอกเลยว่าไอ้ตรงนั้นเนี่ยแทบจะเป็นแค่น้ำจิ้มเลย ถ้าเกิดมาเทียบกับตอนนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเลนจิโชว์ skill ของบังไคยับเยินเลยนะ โชว์แบบให้เห็นเยอะเลยว่าบังไคใหม่ของเขาเนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง ผมถึงได้บอกนะว่าฉากการต่อสู้ในตอนนี้เนี่ยมันเป็นตอนที่ดีมากๆ เพราะต่างคนต่างปล่อยของปล่อยโชว์ skill มาเต็มที่เลย ตัวของอิชิดะเนี่ยเขาก็ได้ใช้ความสามารถของควินซี่ฟอสแตนดิสให้เราได้เห็นเพิ่มเติมด้วยนะว่าความสามารถของเขาในร่างนั้นอ่ะมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะ เราจะได้เห็นว่าตัวของอิชิดะมีพลังในการดูดพลังอีกฝ่ายด้วยบอกเลยว่าเป็นพลังที่ขี้โกงมากๆนะ มันไม่ได้ดูดแค่เฉพาะแรงกดดันวิญญาณอะแถมยังดูดพลังกายเข้าไปอีกด้วยคือแบบเป็นพลังที่แบบขี้โกงมากๆอะของอิชิดะนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งควินซี่เนี่ยเขาดูดอนุวิญญาณรอบๆได้นะ บอกเลยว่าสถานที่ในการต่อสู้อิชิดะได้เปรียบอยู่แล้วนะครับ แน่นอนว่าผลการต่อสู้อิชิดะก็เป็นฝ่ายชนะนะ ซึ่งอิชิดะเนี่ยเขาได้บอกเหตุผล ในการที่เลนจิแพ้เขานะครับ ก็คือตัวของเลนจิเนี่ยอารมณ์คล้ายๆอิจิโกะนะครับ ตัวของเลนจิถึงเขาจะสู้กับอิชิดะได้แบบเต็มที่ก็จริง แต่ว่าด้วยสัญชาตญาณของเลนจิเนี่ยเขาเลี่ยงในการกำจัดอิชิดะนะ อันนี้อิชิดะเขาบอกมาเองนะครับในตอนที่อิชิดะเขาปิดฉากใส่เลนจิเนาะพอเราพูดกันแบบนี้แล้วเนี่ยเท่ากับว่าเลนจิเนี่ยถ้าเกิดเขามีความคิดที่จะกำจัดอิชิดะเนี่ยเขาสามารถกำจัดอิชิดะทิ้งเลยได้ไหมอันนี้ผมมองว่าเป็นเรื่องที่ตอบยาก เพราะว่าตัวของอิชิดะเนี่ยเขายังไม่ได้ใช้ตัวอักษรศักดิ์สิทธิ์ที่เขาได้รับมาเลยนะครับไอความสามารถ A ของเขาเนี่ยเขายังไม่ได้ใช้ในการต่อสู้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมองว่าจริงๆแล้วเลนจิฝีมือเหนือกว่าอิชิดะมันก็ไม่ได้ครับเพราะว่า อิชิดะก็ยังไม่ได้ใช้ตัวอักษร A หรือเราจะมองว่าจริงๆแล้วอิชิดะมันก็เหนือกว่าเลนจินั่นแหละอันนี้ผมก็ต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับมุมมองแล้วกันนะเพราะว่าเรื่องสเกลพลังเนี่ยเอาจริงๆคืออย่าไปซีเรียสมากเรื่องสเกลพลังถ้าเกิดอยากดูการ์ตูนให้สนุกนะผมมองว่าคุณไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องสเกลพลังมากนะบางทีมันก็ขึ้นอยู่กับบทบาทของตัวละครที่ได้รับณตอนนั้นนะครับแล้วก็ต้องไปรอดูกันอีกทีนึงนะครับว่าอิชิดะเขามีเหตุผลอะไรถึงไม่ยอมใช้ตัวอักษรที่เขาได้รับมานะเพราะว่าการต่อสู้ที่ผ่านมาเนี่ยระหว่างการต่อสู้กับอิจิโกะกับ เลนจิเนี่ยผมยังไม่เห็นอิชิดะใช้ความสามารถตัวอักษร A ของเขาเลยนะอันนี้ก็ต้องไปรอลุ้นกันนะครับเอาจริงๆในตอนนี้เนี่ยผมไม่ได้คาดคิดด้วยว่าจะมีการเพิ่มบทบาทการต่อสู้ของคู่นี้เข้ามานะเพราะว่าตัวผมเนี่ยไม่ได้ดู spoil ล่วงหน้านะว่ามันมีฉากอะไรปล่อยมาบ้างนะผมมารอดูอีกทีก็คือตัวเต็มเลยนะครับพอมาดูตัวเต็มเลยโอ้โหโคตร peak เลยนะผมเชื่อว่ามัน peak มากๆนะหลายคนที่แบบ ไม่ได้ตาม spoil แล้วมาเจอเองเนี่ยผมว่าก็น่าจะรู้สึก peak เช่นกันเพราะว่าฉากสู้ที่เพิ่มเข้ามามันดีมากๆมันดีจนแบบมันโคตรดีอ่ะไม่คาดคิดว่ามันจะเป็นฉากการต่อสู้ที่ตัวอนิเมะเพิ่มเข้ามาเพราะส่วนมากเนี่ยเวลาอนิเมะเพิ่มฉากเข้ามาเนี่ยมัน ไม่ได้รู้สึกสนุกขนาดนั้นนะหรือว่าจะเป็นเนื้อเรื่อง เฉพาะตัวอนิเมะเนี่ยผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าการต่อสู้มันจะมันอะไรขนาดนั้นแต่ว่าตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าแม่งโคตรมันนะครับการโชว์ของโชว์ skill แต่ละคนคือแบบสุดจริงๆนะแล้วมันก็บ่งบอกด้วยว่าพวกควินซี่เนี่ยโคตรขี้โกงเลย ตัวของอิชิดะมันลงไปนอนแล้วมันดูดอนุวิญญาณฟื้นฟูตัวเองแถมยังดูดพลังอีกฝ่ายได้อีกคือแบบสุดยอดมากๆขนาดอิชิดะยังไม่ใช้ตัวอักษร A มันบ่งบอกได้เลยว่าอิชิดะเนี่ยเขาก้าวหน้าไปไกลมากๆนะต้องบอกว่าเลนจิเนี่ยเขาก็เก่งขึ้นแบบ กว่าเดิมหลายเท่าจริงๆนะเลนจิก่อนหน้านี้เนี่ยความสามารถยังเทียบเท่าหัวหน้าหน่วยไม่ได้เลยแต่ตอนนี้เนี่ยเก่งกว่าหัวหน้าหน่วยหลายๆคนไปแล้วนะอ้างอิงจากแบบ เคนเซกับโรสที่มันสู้กับมาสคูลินเนี่ยลุมกัน2คนยังทำอะไรไม่ได้เลยแต่เลนจิแค่ชิไคเนี่ย มันยังเก่งกว่าโรสกับเคนเซตอนนั้นเลยนะครับเพราะเลนจิมันเอาศอกตีใส่มาสคูลินมาสคูลินลงไปนอนคุณคิดดูเคนเซมันบังใครต่อยนะครับตอนนี้ skill ฝีมือพลังของเลนจิเนี่ยมันไปสูงมากๆตัวอิชิดะมันก็สูงเช่นกันไอ้สองคนนี้ก่อนหน้านี้ที่เป็นเพื่อนพระเอกที่แบบ ความเก่งมันไม่ได้เก่งเท่าเอสปาด้าเลยนะแต่ว่าตอนนี้คือแบบเก่งมากๆถ้าเกิด ย้อนแมตช์ไปสู้กับไซเอลใหม่ผมว่าไซเอลไม่กี่วีก็สลายละ <laughs> ไอไซเอลอพอลโลที่พวกเขาเคยร่วมมือสู้กันนะครับแล้วก็ไอการที่บทบาทของอิชิดะในอนิเมะมันแตกต่างจากมังงะมากๆเนี่ยมันทำให้เราลุ้นไปด้วยว่าจริงๆแล้วอิชิดะเขาคิดอะไรอยู่นะครับเพราะถ้าเกิดตามมังงะเนี่ยผมบอกไปแล้วนะบอกไปหลายรอบแล้วว่าตัวมังงะเนี่ยเรา ดูจากนอกโลกแล้วก็รู้ว่าอิชิดะมันเนียนมันเป็นคนดีนะครับแต่ว่าตัวอนิเมะเนี่ย เริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าอิชิดะเนี่ยตกลงคือเขาเอายังไงนะครับตกลงคือเขาอยู่ฝั่งไหนกันแน่เขาเนียนหรือว่าจริงๆแล้วใจเขาอยู่ฝั่งควินซี่แล้วจริงๆต้องให้พวกอิจิโกะไปดึงกลับมาหรือยังไงอันนี้ก็ต้องรอติดตามดูมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าลุ้นนะครับถึงตัวผมเนี่ยจะคิดว่ามันเนียนอยู่นะครับแต่แบบเนียนมากๆแต่มันก็สามารถออกได้ทุกทิศทางอันนี้ก็ต้องไปรอดูอีกทีหนึ่งว่าจริงๆแล้วอิชิดะเนี่ยเขาเป็นยังไงนะแล้วผมคิดว่ามันต้องมีแมตช์ล้างมือระหว่างอิจิโกะกับอิชิดะแน่นอนนะครับเปิดมาขนาดนี้แล้วนะช่วยขายอิชิดะเยอะๆหน่อยเพราะว่าในมังงะเนี่ยคนรอดูอิชิดะสู้แทบตายดูจนจบ โอ้ แทบไม่เห็นอะไรเลยอ่ะคือไม่เห็นร่างแปลงร่างอิชิดะด้วยมาได้เห็นแค่ในอนิเมะนะครับการต่อสู้ของอิชิดะในมังงะเนี่ยโคตรห่วยผมใช้คำว่าโคตรห่วยเลยเป็นคู่ที่รอโคตรๆและมันก็ห่วยโคตรๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอนิเมะน่าจะตอบโจทย์หลายๆคนนะน่าจะทำให้สิ่งที่เราคาดหวังเป็นจริงได้นะครับรอติดตามกันไปนะสำหรับอนิเมะนะแล้วก็หลังจากที่ดูจบนะครับบทพูดช่วงท้ายเนี่ยมันเป็นบทพูดของมายูริถ้าเกิดเราอ้างอิงจากตัวมังงะนะครับบทสู้ต่อไปเนี่ยมันต้องเป็นบทของฮัตวานกับบัสบีแต่ว่าด้วยฉากจบเนี่ยมันเป็นบทพูดของมายุริผมเลยคิดว่าครั้งหน้ามันอาจจะเอาบทมายุริมาก่อนบทของบัสบีอันนี้ก็ มารอลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่ามันจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับเพราะถ้าเกิดเรียงตามลำดับเนี่ยมันต้องเป็นฮัตวานสู้กับบัตบีก่อนแล้วค่อยเป็นบทสู้ของมายุรินะครับอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอในการชวนพูดคุยในตอนที่33นี้นะครับเพื่อนๆมีความรู้สึกยังไงบอกกันได้นะโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมบอกเลยว่าผมโคตรตื่นเต้นกับตอนนี้นะครับบรรยายมาเป็นคำพูดเนี่ย มันยังบรรยายได้ไม่หมดเนี่ยผมสามารถพูดต่อได้เรื่อยๆเลยในส่วนของตอนนี้เพราะผมชอบมากจริงๆนะครับโดยที่ตัวของอิชิดะกับเรนจิเนี่ยไม่ใช่ตัวละครที่ผมชื่นชอบเลยนะครับแต่ผมกลับรู้สึกว่าไอตอนนี้เนี่ยทำมาได้ถึงใจมากๆนะเป็นเพราะว่ามันโชว์ skill แบบเยอะมากๆการต่อสู้มันลื่นไหลและมันโคตรสนุกนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับตอนนี้ พูดคุยกันได้ทางใต้คอมเมนต์นะหรืออยากจะเสริมอะไรก็สามารถเสริมได้ทางใต้คอมเมนต์นะครับก่อนจากกันก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปให้ช่องผมด้วยนะและที่สำคัญตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกนะครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะ support ช่องของผมก็สามารถมาเป็นสมาชิก สามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องผมได้นะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ35 บาทเท่านั้นเนาะหรือเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะตามเก็บมังงะนะครับก็สามารถกดแสดงเพิ่มเติมใต้ล่างได้เลยนะครับจะมีสินค้าให้เลือกซื้อได้อยู่นะก็สามารถเข้าไปช็อปกันได้นะครับถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ